กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้กะพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เข้าเวียกเข้างานรอบแลง ก็มาเบิ่งเฮือนเอื้อยอุ้ยก่อนเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังย่างมาพี่น้อง ก็ฮอดประตูฮั้วเพิ่นเนาะ มาเบิ่งมานำกันพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเนาะ เฮ็ดฮอดไสแล้วพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็พากันทุบกันอันน่ะ ห้องน้ำออกแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิได้ก่อห้องน้ำอีกพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตเฮือนเอื้อยอุ้ยให้เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วเนาะ โอ้ ตอนนี้เพิ่นตั้งแล้วเลยเนาะพี่น้อง ตั้งแล้วแล้วก็ก่อแล้วพี่น้องเอ้ย น้องลำน้องลอยเป็นผู้ก่อทางด้านนี้ พ่อเพิ่นก็ก่ออยู่ทางด้านนะพี่น้อง พ่อน้องลำ โอ้ น้องโหน่งน้องเดือน
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
น้องลี่ ขนอิฐให้พ่ออีกให้อ้าย มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย อันนี้น้องลำน้องลอยก็เป็นผู้ก่อทางนี้เนาะ หาก็ก่อได้สองสามแถวไปเนาะ อันนี้คือด้านข้างเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย ซ่อยกันคนละไม้คนละมือเนาะ เฮาก็สิได้ก่อห้องน้ำเฮาต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังทุบกำลังหยังออกเนาะ แล้วก็สิก่อสิเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย หากก็ไคอยู่ แต่ว่ามีหลายคนมาซ่อยกันพี่น้องเอ้ย น้องลำน้องลอย พ่อน้องเดือนแหน่ แล้วก็พ่อน้องลำ พ่อน้องลอยก็มาเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย สามสี่คนเนาะ เฮ็ดซ่อยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย ก็แล้วไวไปอีกเนาะ ສ່ວນເຮົາກໍພະຍາຍາມຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວອັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກໃຫ້มันแล้วຄົວໄຟໃຫ້ເຖົ້າແມ່ເພິ່ນກໍເຮັດຢູ່ເຮັດກິນກໍລຳບາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນມື້ໃດຝົນບໍ່ຕົກກໍໄຄແນ່ພີ່ນ້ອງ ຄັນມື້ໃດຝົນຕົກກໍ ໂອ້ຍ ລຳບາກຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກປຽກເປຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນເຮົາແລ້ວເຮົາກໍມາເຮັດຄືວ່າແຫຼະ ແລ້ວເຮົາກໍມາຊ່ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ວົງກົບເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນກໍໃສ່ເປັນວົງສອງບານພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ເປັນວົງສອງບານ ຄ້າຍໆຄືກັບເຮືອນບ່າວຕ່າຍແຫຼະເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນຊິໃສ່ສາມກະ ມັນກະຊິກະເທີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິໄດ້ກໍ່ໜ້ອຍດຽວເນາະ. ຄັນໃສ່ສອງນີ້ພໍດີພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຫ້ອງເຮືອນເຮົາບໍ່ກວ້າງເນາະ ຫ້ອງເຮືອນເຮົານ້ອຍ ເຮົາກໍເລີຍໃສ່ສອງແບບຊີ້ ກໍຖືວ່າໂອເຄແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜຶ່ງມາກໍປະຢັດຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເນາະ ສຳລັບວ່າຄ່າມຸງຄ່າບານນີ້ກະຊິປະຢັດງົບເຂົ້າໄປອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນໃສ່ສອງບານເນາະ ບໍ່ແມ່ນສາມບານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຳລັງກໍ່ໄປເລື້ອຍໆ ຄືບໜ້າໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັ້ງແລ້ວຂ້າງໆດ້ານນີ້ ໂອ້ ພໍ່ນ້ອງເດືອນ <laughs> ພໍ່ນ້ອງເດືອນກໍກໍ່ນຳມື້ນີ້. ໂອ້ ຫາກະຕັ້ງແລ້ວເນາະ ຫາກະຕັ້ງແລ້ວຂ້າງດ້ານນັ້ນເນາະ ທາງດ້ານນັ້ນກະຕັ້ງແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ທາງດ້ານໜ້າ. ຕັ້ງທາງດ້ານຂ້າງກ່ອນ ແລ້ວກະກໍ່ທາງດ້ານຂ້າງ. ສ່ວນເດັກໆກະພາກັນຂົນອິດ ລະວັງມັນທັບຕີນເດີ. ມາເບິ່ງທາງດ້ານນີ້ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງດ້ານນີ້ພໍ່ນ້ອງລຳເພິ່ນເປັນຜູ້ກໍ່ເນາະ ທາງນີ້. ອັນນີ້ພໍ່ນ້ອງລຳເພິ່ນເປັນຜູ້ກໍ່ທາງດ້ານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຕັ້ງແລ້ວເບິດແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກໍ່ໄດ້ ຫາກະກໍ່ໄດ້ສອງສາມແຖວເນາະ. ໂຕນີ້ຄືວ່າຫາກະຕັ້ງນຳຫຼັງເນາະ ໂຕນັ້ນຄືຕັ້ງແລ້ວແຕ່ວານນີ້ພຸ້ນເນາະ ໂຕນັ້ນ. ແຕ່ວ່າກະຕັ້ງໄວ້ໃຫ້ມັນລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະທີ່ເຫຼືອກະມີແຕ່ກໍ່ເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍບ້ານເຮົາ ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເຮັດແບບວ່າ ອັນນັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນກໍ່ຜາຂຶ້ນໄປແລ້ວ ແລ້ວກະເທຄານທັບຊະກ່ອນເນາະ ຈັ່ງໄດ້ມຸງຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເປັນທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນກະຊິມຸງຫຼັງຄາກ່ອນເນາະ.
แต่ก็จั่งใดก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิมุงหลังคาก่อนก็ได้ เพราะว่าไม้เฮาก็มีแหละเนาะ แต่ว่าแผ่นมุงเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิพอหรือบ่พอพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งๆ ไปนำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งโตจริงเนาะ อันนี้เฮาก็บ่ทันเว้าไปก่อนเนาะพี่น้อง คืออันนี้ก็เฮ็ดไปก่อน แล้วก็คันว่าเพิ่นสิมุงกะมุงพี่น้องเอ้ย คันว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดกะจั่งว่ากันพี่น้อง มุงก่อนก็ได้ หรือว่าก่อก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย เรื่องแดดเรื่องหยังครับบ่สำคัญดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปก่อนเนาะ นี่ อันนี้คือด้านข้างพี่น้องเอ้ย ทางด้านข้างนี่ก็คือว่าแล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตั้งแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางด้านข้างสองข้าง ที่เหลือก็มีแต่ก่อ มื้อนี้ก็คือสิแล้วทางด้านนั้นเนาะ เพราะว่าหลายคนก่อพี่น้องเอ้ย น้องลำน้องลอย หลายคนซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้อง เฮาก็อยากมาซอยเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากเฮ็ดทางนั้นแหน่พี่น้อง เพราะว่ามันพอดีพอกันเลยพี่น้อง ตะกี้เฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดก่อนแล้วให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดนำหลัง แต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็เฮ็ดพร้อมกันพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าบ่ได้ เฮาก็บ่ได้ซอยเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ซอยเฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ยามว่างก็จั่งซอยกันเนาะ ลักษณะการตั้งก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังเหลือแต่ดินถมเนาะ ดินถมนี่ก็เพิ่นก็สิ คันว่าบ่มีแท้ๆ รถเข้าบ่ได้ เพิ่นก็สิเอาแถวเดิ่นแถวหยังเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย แถวที่ไฮ่ที่นาแหละมาใส่เนาะ จั่งใดกะเบิ่งๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ว่าเนาะ พ่อน้องลำเพิ่นกะก่อทางด้านนั้นต่อพี่น้อง สำหรับเฮือนเอื้อยอุ้ยนี่ก็คืบหน้าไปได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย น้องลำน้องลอยแล้วก็หมู่เพิ่นเนาะ น้องๆ เพิ่นมาเฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้คนละมือ พ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องลูกหลานเฮานี่แหละพี่น้อง เฮ็ดซอยกันเนาะ โธ่ น้องเดือน เขาบ่เอาเทื่อละก้อน หึ เอาเทื่อละก้อนแม่ จั่งนั้นมันสิตกใส่ตีนเด้อ หนักเลยอย่าขนเด้อ น้องเดือนน้องโหน่งอยากซอย พ่อน้องเดือนเพิ่นก็เป็นผู้เสิร์ฟปูน <laughs> เป็นผู้เสิร์ฟปูน เป็นผู้ผสมปูน เอื้อยเพิ่นไปไสมื้อนี้
ไปหลกกล้า
เออ เพิ่นก็ไปหลกกล้าพี่น้องเอ้ย หลกกล้าดำนาเนาะ เพราะว่าพอได้รายได้เสริมพี่น้องเอ้ย รายได้เพิ่มเนาะ หลกกล้าดำนารับจ้างพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าหลกกล้าดำนาหยังดอกเนาะ พอได้ตื่มกันพี่น้องเอ้ย ซื้อหมากเผ็ดแป้งนัวเนาะ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่นี่หาค่ำนี่ก็คล้ายอันน่ะ คิดว่าคือสิแล้วแหละเนาะ ทางนี้เนาะ เพราะว่าหลายคนก่อ เฮาก็หากะว่างก็เลยมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ย ยามเฮาแล้วเวียกแล้วงานพู้นแหละ จั่งสิได้มาเฮ็ดซอยเพิ่นอีก ว่ายังสิชวนเพิ่นไปเอาไม้มาอันน่ะอยู่ พ่อน้องเดือน ว่าไม้ตอกก็ยังบ่ได้ขนมาเนาะ
เออ ขนมาเบิด
อันนี้คือส่วนที่ว่าขนมาพี่น้อง แล้วก็พอดีมาค้ำมาจ่ายอันวงกบเลยเนาะ พอได้ใช้พี่น้องเอ้ย ส่วนที่ขนมาแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ยังบ่ได้ขนมาพี่น้อง ก็ว่าสิพากันไปขนเอาอยู่พี่น้องเอ้ย จั่งใดฝนตกฝนรินนี่ทางมันก็ยาก มันก็ลำบากพี่น้องเอ้ย เฮือนก็สามห้อง สามห้องยังสิมีเงิบหน้าออกไปอีกเนาะ เพราะว่าเป็นทรงโมเดิร์นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดทรงโมเดิร์นเนาะ อันนี้คือสิเป็นห้องเป็นห้อง อันนี้คือเป็นตัวเฮือนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็จักสิฮอดขั้นใดพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เบิ่งนำกันเนาะ ค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ถ้างบหมดก็หยุดไว้ก่อนเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ก่อขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ก่อขึ้นเรื่อยๆ คืบหน้าไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ถ้ามื้ออื่นนี่ก็คือสิเห็นผลสำเร็จเนาะ งานก่อตั้งวงกบนี่ก็คือสิแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็คันสิเหลือก็คือสิเหลืออยู่ฝั่งนั้น แล้วก็สิได้ตั้งอีกเนาะ จั่งใดก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก็จักสิฮอดขั้นใดเนาะ เฮาก็บ่ฟ้าวเว้าไปก่อนพี่น้องเอ้ย ฮอดขั้นใดก็ฮอดขั้นนั้นแหละเนาะ จั่งใดก็ฮอดมื้ออื่นเฮาก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ว่าฮอดขั้นใดขั้นใดเนาะ ถือว่าคืบหน้าไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย จั่งซี้แหละ ถ้ามีงบก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไปซี้แหละพี่น้องเอ้ย คันบ่มีก็ได้หยุดไปก่อนเนาะ เบิ่งกันพี่น้อง ทางด้านในก็สิประมาณนี้แหละ ดินก็บ่ทันเต็ม ยังเหลืออยู่ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้คือบ่ทันได้มีดินเต็มพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดห้างก่อขึ้นแบบซี้เนาะ ทางนี้นี่ก็สิได้ใส่วงหน้าต่างคือกันพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นวงยืนเนาะ วงประตูใหญ่ แล้วก็ทางนั้นคือเป็นผาตันพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดผาตันเนาะ นี่ทางนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ผลงานการก่อกะ ตอนนี้ก็ยังแดดอยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้หากะ 2 โมงปลาย 3 โมงพี่น้องเอ้ย อันนี้คือด้านในเนาะ ด้านในที่ก่อ ลักษณะการก่อ ก่อแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก่อแบบธรรมดาธรรมดา แบบเฮาก่อคือเคยก่อแหละเนาะ น้องหนุ่งน้องเดือนกินหยังอะน่ะ
กินกอก
มะกอก โอ้ เป็นตาแซ่บแท้ๆ เอาละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ เฮาสิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สำหรับเฮือนเอื้อยอุ้ยก็อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน ภาพบรรยากาศยามบ่ายๆ เนาะ